สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่บางปะโอนกุ๊กกุ๊กคเนทุกท่านครับข่าวด่วนยามเช้า นะครับข่าวด่วนเลยสิครับนะข่าวนี้สิครับใครไม่เข้ามาชมถือภาค ท่านไหนเข้ามาฝากกดไลค์ผมด้วยครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันกับข่าวนี้อย่าลืมกดไลค์ครับกดไลค์ผมด้วยนะครับท่าน EP นี้สิครับเราก็จะมาเล่านิทานข่าวด่วนนะครับเกิดอะไรขึ้นนะ FC ครับเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อนะครับดำนะครับได้ออกมาบั่นทอน ออกมาพูดด้วยอารมณ์ที่ว่าเบื่อนะครับเบื่อนู่นเบื่อนี่ เบื่อเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับทุกท่านออกมานั่งบั่นทอนตัวเองแล้วก็ออกมานั่งพูด ทำนองว่าฉันรู้สึกเซ็งนะฮะเซ็ง นะครับเซ็งพวกใครครับเซ็งพวกที่ยูทูบเบอร์ที่ ชอบตำหนิติเตียนนางอะไรเงี้ยนางก็เซ็ง ถ้าไม่อยากให้ยูทูบเบอร์เขาตำหนิติเตียนเนี่ย หรือเบื่อเนี่ย ทำตัวให้ดี ดูตัวเองก่อน นะครับว่าคุณทำถูกหรือเปล่า บางเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์มึงย้อนกลับไปดูตัวมึงก่อนดำ นะครับย้อนกลับไปดูตัวเองก่อนดำว่าสิ่งที่ตัวดำทำนะมันถูกหรือไม่ถูก มันควรหรือไม่ควรดำต้องย้อนกลับไปดูตัวเอง และดำบอกว่าเบื่อเบื่ออะไรล่ะ ดำเคยเบื่อการกระทำของตัวเองไหมที่ทำอะไรผิดๆซื้อป่าสงวนด่าพ่อด่าแม่ ใส่ร้ายพี่เขยพี่สาวใส่ร้ายน้องชายตัวเองฟ้องน้องชายตัวเอง ล่าสุดปล่อยให้คนอื่นมาด่าน้อง มาด่าน้าตัวเองครับ ในนิทานเรื่องนี้ น้าฝนนะครับเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมใส่เข้าไปนะครับเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังนะครับ ผมตามกับว่า สิ่งที่ มันเกิดขึ้นเนี่ยดำเคยมองตัวเองไหมว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันน่าเบื่อไหม เคยโทษตัวเองบ้างไหม ถามว่าเคยโทษตัวเองบ้างไหม ดำเป็นคนที่ชอบแถ เห็นถูก เป็นผิดเห็นผิดเป็นถูก นี่คือความคิดของดำ ในเมื่อมึงยังเปลี่ยนความคิดของมึงไม่ได้ มึงก็อย่าหวังว่าคนอื่นเขาจะไม่ติเตียนหรือว่าตำหนิ จะห้ามให้คนอื่นมาตำหนิ ต้องดูตัวเองว่าตัวเองทำดีหรือยัง มีอยู่แค่นี้คือดำ มีอยู่แค่นี้ และดูพฤติกรรมตัวเองชอบเยาะเย้ยคนนู้นชอบเยาะเย้ยคนนี้ชอบหัวเราะเยาะเย้ยคือชอบอวดรุ่งชอบอวดรวยเนี่ยต้องดูพฤติกรรมตัวเองว่ามันทำให้คนอื่นหน้าหมั่นไส้ไหม มันเป็นเรื่องปกติครับ การที่ออกมานั่งอวดรวยมันเป็นเรื่องปกติแต่ถามว่าคนอื่นเขาหมั่นไส้ไหมเขาหมั่นไส้ เพราะคนดีๆเขาไม่ทำกันหรอกครับ หวาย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  อะไรประมาณนี้ครับ ใครจะไปอิจฉาคุณคุณสร้างบ้าน ไม่มีใครไปอิจฉาคุณหรอก นะครับ แต่คุณก็ชอบคิดไปเองว่ามีคนนู้นอิจฉามีคนนี้อิจฉา อะไรประมาณนี้คือไม่เข้าใจว่า แล้วออกมานั่งพูดว่าเบื่อเซ็งคือพูดเพื่ออะไรครับพูดเพื่อให้ FC สงสาร พูดเพื่อให้ FC เห็นใจว่าฉันถูกกระทำตลอด ฉันเสียศูนย์ฉันเสียศูนย์แล้วยังมาถูกกระทำแบบนี้ มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อ ต้องย้อนกลับไปดูตัวเอง บ้างนะอีดำ กรรมจากการด่าพ่อด่าแม่มันก็เริ่มทำให้เราได้เห็นอะไรบางอย่าง นะครับคนดีที่ไหนไปซื้อที่ป่าสงวนดำมึงรู้อยู่กับใจว่ามันผิดแต่มึงก็ทำ มึงก็ยังทำมึงรู้ว่าการซื้อที่ป่าสงวนนี่มันผิดมึงก็ยังจงใจที่จะทำมึงรู้ว่าการด่าพ่อด่าแม่สังคมรับไม่ได้มึงก็ยังจะทำ ผัวอยู่กันมา20 ปี มึงก็ถีบหัวเขาส่งมึงก็ยังจะทำ เพื่อนที่อยู่เคียงข้างมึงส้มเช้ง มึงไปใส่ร้ายกล่าวหาเขาว่าเขามีชู้กับผัวมึงมึงก็ยังจะทำแบบนี้สิ่งที่ทำที่ตัวเองทำเนี่ยสังคมมารับได้หรือไม่ ไปพิจารณาดูดำ หัดโทษตัวเองบ้าง ไม่ใช่มัวโทษคนอื่น เคยโทษตัวเองบ้างไหม ว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันควรหรือไม่ควร ที่เป็นเรื่องเป็นราวเพราะตัวเองอะไรไปซื้อที่ป่าสงวนมันเลยเป็นเรื่องเป็นราวเลยมันเลยน่าเบื่อใช่ไหมก็ต้องย้อนกลับมาดูตัวเองว่าไปเยาะเย้ยผู้ร้องทำไม ไปเยาะเย้ยถักถางว่ากูนี่เส้นใหญ่กูรู้จักคนนู้นกูรู้จักคนนี้กูรู้จักเจ้าที่คนนั้น มียันกันผี มึงเคยโทษการทำของตัวเองบ้างไหม ว่าการที่มึงถ่ายคลิปอวดรวยในการที่มึงเข้าไปถ่ายที่ในการที่มึงเข้าไปซื้อที่ในการที่มึงเข้าไปบุกรุกที่มึงเคยโทษตัวเองไหมว่ามาจากคลิปของมึงทั้งหมดเลย มึงจะโทษตัวเองกี่โมง กูถามกลับไปดำ วันนี้เป็นเห็นมึงออกมานั่งพูดเบื่อเบื่อไม่อยากจะไปไหนเลยเซ็ง วันนี้ก็ต้องออกไปนะแต่ไม่อยากเกาะแต่ก็ไม่อยากจะไปเท่าไหร่ก็เบื่อเบื่อ มึงเคยเบื่อตัวมึงเองบ้างไหม กูถามกลับ ถูกต้องไหมครับพี่น้องผมถามพี่นี่ครับพี่ๆทุกคนผมถามพี่นี้ว่ามึงเคยโทษตัวเองบ้างไหม และกรรมที่มึงทำนี่มึงไปใส่ร้ายคนนู้นใส่ร้ายคนนี้คือมันเป็นนิสัยสันดานของมึงใช่ไหมมึงเคยโทษตัวเองบ้างไหม กูถามกลับ อย่างพ่อพระเอกแม่เอกมึงไปใส่ร้ายเขามึงไม่กล่าวหาเขามึงเคยโทษตัวเองบ้างไหม ผมถามกลับกันเอง ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ หนูก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามใครได้ค่ะ คือมันพยายามที่มันก็คงจะเบื่อหลายช่องที่มันมีดราม่ากันอยู่แหละ คือช่องอีช้างน้ำหนูก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามใครได้หนูไม่สามารถที่จะไปพูดอะไรได้ค่ะ ว่าต้องให้เขาต้องอย่างนั้นให้เขาต้องอย่างนี้ แต่วันที่มึงไปหามันมึงไม่คิดบ้างแล้วว่าผลกระทบกลับมาจะเป็นยังไง FC มึงก็ไม่ชอบมัน ผู้ใหญ่ใจดีมึงไม่ชอบมันทุกวันนี้ขายของไม่ได้เลยเบื่อใช่ไหมครับ ทุกวันนี้มึงขายของไม่ได้มึงเลยเบื่อมึงไม่เคยโทษตัวเองการที่มึงไปหาอีช้างน้ำมีใครสนับสนุนไหม มึงจ้องจะล้างแค้นนั้นลงนะแป้ง มึงจ้องจะล้างแค้นคนในครอบครัวทำให้ครอบครัวเจ็บช้ำมึงเคยโทษตัวเองบ้างไหม อีดำ สิ่งที่ดำต้องการคือให้ครอบครัวเจ็บช้ำน้ำใจ ให้พ่อให้แม่เครียดนี่คือสิ่งที่ดำต้องการ ไอ้กรรมเหล่านี้นะครับที่ทำให้พ่อแม่เครียดมันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวดำและตอนนี้มันก็กลับมาทำร้ายอย่างหนัก แม้แต่เป็นคดีฟาร์มแม้แต่เป็นเรื่องราวต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเอง ก็ล้วนกลับเป็นกรรมที่ทำกับพ่อกับแม่จำไว้ดำมึงต้องโทษตัวเองก่อนที่มึงจะไปโทษคนนู้นคนนี้ มันมีคนรักและมีคนเกลียดมันเป็นเรื่องปกติทุกคนกูเนี่ยก็มีคนรักคนเกลียดก็ปกติเหมือนกัน คนที่เกลียดคือคนที่เกลียดกูก็คือ FC พวกมึง ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้น ย้อนกลับมาดูตัวเองก่อน นะอีดำ หมดอย่ามัวแต่โทษคนอื่น ดูการกระทำ ดูจิตใจตัวเอง ฝากไว้ให้ดำคิดพิจารณาด้วย นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไปถึงดำโดยตรง